ประกันสุขภาพเด็กแบบมีความรับผิดชอบส่วนแรก D Kid Plus รับตั้งแต่อายุ ศูนย์ถึงสิบ ปี ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต มาดูกันว่าแบบประกันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้าง เริ่มต้นที่เกณฑ์การรับประกันก่อนเลย แบบประกันนี้รับตั้งแต่อายุ สามสิบ วัน ถึงอายุ สิบ ปี ต่ออายุได้จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่ขึ้นอยู่กับอายุของสัญญาหลักด้วย ถ้าเลือกประกันชีวิตที่สัญญาระยะสั้น สิบ ปี สิบห้า ปี ก็จะต่ออายุประกันสุขภาพได้เท่ากับอายุสัญญาประกันชีวิตค่ะ และเงื่อนไขสำคัญก็คือ จะต้องทำพร้อมประกันชีวิตเท่านั้น ไม่สามารถทำเดี่ยวได้ในทุกกรณีค่ะ สุดท้ายเลย เรื่องของการตรวจสุขภาพก็ขึ้นอยู่กับประวัติการรักษา ประวัติการเจ็บป่วยของตัวน้องๆด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีประวัติสุขภาพ จะขอเอกสารประวัติการรักษามากกว่าการขอตรวจสุขภาพค่ะ ต่อที่ตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม หมวดความคุ้มครอง แบ่งตามประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่ ที่เรียกว่า New Health Standard ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกัน คือส่วนของผู้ป่วยในหมวด หนึ่งถึงห้า และผู้ป่วยนอกหมวด หกถึงสิบสาม ค่ะ เรามาเริ่มดูกันในแต่ละหมวดแบบละเอียดกันเลยในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อาจจะยาวนิดนึงค่ะ เริ่มที่หมวดที่ หนึ่ง คือค่าห้องรวมค่าอาหารและค่าบริการโรงพยาบาล นอนได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อครั้งการรักษา แบ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง คือค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการโรงพยาบาล จ่ายตามจริง ไม่เกินค่าห้องเดี่ยวมาตรฐาน ราคาเริ่มต้นของโรงพยาบาลที่ไปพักรักษาตัว ไม่ว่าจะนอนโรงพยาบาลกรุงเทพ บำรุงราษฎร์ สมิติเวช พญาไท ลูกค้าจะไม่มีส่วนต่างค่าห้อง ถ้าเลือกที่ห้องเดี่ยวราคาเริ่มต้น หรือราคาถูกที่สุดของโรงพยาบาลนั้นๆที่ไปรักษาตัว และหมวดที่ หนึ่งจุดสอง คือค่าห้องผู้ป่วยวิกฤต หรือว่า ไอ ซี ยู นั่นเองค่ะ จะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ วันต่อครั้งค่ะ หมวดที่ สอง คือค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยหรือบำบัดรักษา แบ่งเป็น สี่ หมวดย่อยค่ะ สองจุดหนึ่ง คือค่าตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นขณะนอนโรงพยาบาล เช่น การเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ อัลตราซาวด์ สองจุดสอง ค่าบำบัดรักษา ค่าบริการโลหิต และส่วนประกอบของโลหิต และค่าบริการพยาบาล สองจุดสาม ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด หรือค่าน้ำเกลือ และเวชภัณฑ์ สองจุดสี่ คือค่ายา ค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองสำหรับกลับบ้าน เช่น ผ้าก๊อซ สำลี ที่ใช้แล้วทิ้ง นั่นคือเวชภัณฑ์หนึ่ง ส่วนนี้จ่ายสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้งการรักษาค่ะ และจ่ายยาไม่เกิน เจ็ด วันค่ะ สรุปง่ายๆ ในหมวด สอง ก็คือค่าใช้จ่ายหลักๆ ในการนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ละครั้งเลยค่ะ ถัดไปเป็นหมวดที่ สาม ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม แพทย์ ตรวจรักษา จ่ายสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อครั้ง ง่ายๆก็คือ ค่าหมอที่มาตรวจอาการแต่ละวันนั่นเองค่ะ หมวดที่ สี่ ค่ารักษาเกี่ยวกับการผ่าตัดค่ะ สี่จุดหนึ่ง ค่าห้องผ่าตัด สี่
สี่จุดสอง ค่ายา ค่าน้ำเกลือ ค่าอุปกรณ์การผ่าตัดต่างๆ สี่จุดสาม ค่าแพทย์ที่ทำการผ่าตัด รวมถึงผู้ช่วยแพทย์ด้วยนะคะ สี่จุดสี่ ค่าแพทย์ที่วางยาสลบค่ะ สี่จุดห้า ค่ารักษาพยาบาลโดยผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะค่ะ เช่นการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ตับ ไต เป็นต้นค่ะ มาถึงหมวดสุดท้ายของของผู้ป่วยในค่ะ นั่นคือหมวดที่ ห้า เป็นการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เรียกว่า Day Surgery ค่ะ เช่นผู้การผ่าตัดส่องกล้อง หรือการตรวจส่องกล้องต่างๆ ที่ใช้เทคโนโลยีการรักษาเข้ามาช่วยให้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เป็นการรักษาที่ผ่าตัดและกลับบ้านได้เลย แต่ก็จัดเป็นผลประโยชน์ผู้ป่วยในให้อยู่ค่ะ ซึ่งทั้ง ห้า หมวดนี้จ่ายตามจริงทุกหมวด แต่ไม่เกินวงเงินสูงสุดของแต่ละแผนความคุ้มครองนะคะ
แล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นการรักษาที่เป็นผู้ป่วยนอกนะคะ เริ่มที่หมวดที่ หก ค่ะ เป็นเกี่ยวกับการตรวจรักษาวินิจฉัยโรคที่เกิดขึ้นก่อนและหลังการแอดมิดนอนโรงพยาบาล หกจุดหนึ่ง คือค่าตรวจวินิจฉัยโรคที่เกิดขึ้นก่อนและหลังการนอนโรงพยาบาลภายใน สามสิบ วันนะคะ เช่น เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ ตรวจเลือด ตรวจแลบต่างๆ ค่ะ หกจุดสอง คือค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องหลังออกจากโรงพยาบาลหรือการ follow up นั่นเองค่ะ ภายใน สามสิบ วันกี่ครั้งก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นหมวดที่ เจ็ด ค่ะ คือค่ารักษาพยาบาลกรณีอุบัติเหตุฉุกเฉินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมวดนี้จะไม่คุ้มครองถึงการรักษาต่อเนื่องนะคะ จะได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเท่านั้นค่ะ ต่อที่หมวดที่ แปด คือค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังการนอนโรงพยาบาล ก็คือการกายภาพบำบัดต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากการแอดมิดนอนโรงพยาบาลค่ะ หมวดที่ เก้า เป็นการรักษาเกี่ยวกับล้างไตกรณีเป็นผู้ป่วยไตวาย หมวดที่ สิบ และ สิบเอ็ด เป็นการรักษาโรคมะเร็งแบบผู้ป่วยนอก อย่างการคีโม ฉายแสง รับยามุ่งเป้า ซึ่งทั้ง สาม หมวดนี้ประกันสุขภาพ D Kids Plus จะไม่ได้คุ้มครองให้ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนมีความกังวลในส่วนนี้ สามารถทำสัญญาเพิ่มเติมที่ชื่อว่า Care Plus เพื่อคุ้มครองในส่วนนี้ได้ค่ะ ถัดไปคือหมวดที่ สิบสอง ก็คือค่าเรียกรถพยาบาลหรือ Ambulance นั่นเอง และหมวดสุดท้ายการผ่าตัดเล็กแบบที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล หรือเรียกว่า minor surgery นะคะ นิยามของมันก็คือการผ่าตัดระดับผิวหนัง หรือว่าใต้ผิวหนัง ที่มีการฉีดยาชาเฉพาะจุด หรือเฉพาะบริเวณ เช่น การผ่าหูด ผ่าตากุ้งยิงเป็นต้นค่ะ มาดูส่วนของวงเงินค่ารักษาพยาบาลกันบ้าง อย่างแรกเลยที่ต้องรู้นะคะ ประกันสุขภาพตัวเนี้ยมีความรับผิดชอบส่วนแรกนะคะสำหรับการรักษาหมวด หนึ่งถึงแปด และ สิบสอง เรียกง่ายๆก็คือทุกหมวดที่เขาคุ้มครองอ่ะ เขามีความรับผิดชอบส่วนแรกหมดเลย ความรับผิดส่วนแรกนี้ก็คือส่วนที่จะต้องจ่ายเองทุกครั้ง หรือเอาไปเบิกประกันอื่น หรือเอาไปเบิกสวัสดิการประกันกลุ่มที่คุณพ่อคุณแม่มีก็ได้ค่ะ แล้วส่วนที่เกินวงเงินความรับผิดส่วนแรกมา ประกันสุขภาพ D Kids Plus จะจ่ายให้หมดเลยค่ะ
โดยที่วงเงินความรับผิดชอบส่วนแรกนะคะ ก็มีตั้งแต่ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น และ หนึ่งแสน บาทค่ะ ส่วนแผนความคุ้มครองมี สอง วงเงินความคุ้มครองค่ะ คือวงเงิน หนึ่ง ล้านบาท ดีดัก สองหมื่น ต่อครั้ง และวงเงิน หนึ่ง ล้านบาท ดีดัก ห้าหมื่น ต่อครั้ง ส่วนวงเงิน ห้า ล้าน มีดีดัก สามหมื่น ห้าหมื่น และ หนึ่งแสน บาทค่ะ ซึ่งเป็นวงเงินต่อครั้งการรักษา ทั้งวงเงินค่ารักษาพยาบาล และวงเงินความรับผิดชอบส่วนแรกนะคะ แต่ถ้ากลับมานอนโรงพยาบาลด้วยโรคเดิม อาการเดิม ภายใน เก้าสิบ วัน จะนับเป็นการรักษาครั้งเดียวกัน ดังนั้นวงเงินดีดักและวงเงินค่ารักษาก็จะใช้วงเงินเดิมค่ะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างการเคลมค่ารักษาพยาบาลกันค่ะ อย่างที่บอกไปเลยว่า ประกันตัวนี้มีความรับผิดส่วนแรก เหมาะที่จะเป็นประกันเล่มที่สองนะคะ แสดงว่ามันก็ต้องมีประกันสุขภาพเล่มแรกอยู่แล้ว สมมุติว่าประกันเล่มที่หนึ่งมีวงเงินค่าห้อง สองพัน บาท ค่าแพทย์ หนึ่งพันสองร้อย บาท และมีค่ารักษาอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อครั้ง ส่วนประกันสุขภาพ D Kids Plus เลือกทำแผน ห้า ล้าน ดีดัก สามหมื่น นอนโรงพยาบาล หนึ่ง คืน ใบเสร็จค่ารักษา ห้าหมื่น แบ่งเป็นค่าห้อง หนึ่งหมื่น บาท ค่าแพทย์ สองพัน บาท แล้วก็ค่ารักษาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาท พอเคลมประกันเล่มแรกไปแล้ว จะมีส่วนต่างจากประกันเล่มแรกอยู่ที่ค่าห้อง แปดพัน บาท ค่าแพทย์ แปดร้อย บาท และค่ารักษาที่เกินจากประกันเล่มแรกอยู่ที่ แปดพัน บาท รวม หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็กลับมาดูที่ประกันสุขภาพ D Kids Plus จะเริ่มจากใบเสร็จค่ารักษา ห้าหมื่น บาท ลบ ดีดัก สามหมื่น เท่ากับ สองหมื่น คือวงเงินส่วนที่ D Kids Plus จะจ่ายให้ได้ แต่ว่าส่วนเกินจากประกันเล่มที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ดังนั้นก็จ่ายให้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ประกันเล่มเดิม แผนประกันสุขภาพเดิม แต่เปลี่ยนจากใบเสร็จค่ารักษา ห้าหมื่น บาท เป็น สองหมื่นสองพัน บาท เป็นค่าห้อง แปดพัน บาท ค่าแพทย์ สองพัน บาท ค่ารักษาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาท ส่วนต่างหลังจากเคลมประกันเล่มแรกแล้วนะคะ จะอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาท แต่คราวนี้พอกลับมาคิดในส่วนของ D Kids Plus ว่าจ่ายได้เท่าไหร่ เอาบิลรวม สามหมื่นสองพัน บาท ลบ ดีดัก สามหมื่น เท่ากับ สองพัน หมายความว่าจะจ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาท แต่ว่ามีส่วนต่างที่เกิดจากประกันเล่มแรกอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาท ดังนั้น D Kids Plus จ่ายให้ สองพัน ส่วนอีก สี่พันแปดร้อย บาทต้องจ่ายเองนะคะ
และสำหรับแบบประกันนี้มีความพิเศษ คือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนความคุ้มครองได้ โดยที่ปรับได้ในตอนที่น้องๆ อยู่ในช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี แล้วก็ทำแผนประกันเดิมมาต่อเนื่องอย่างน้อย ห้า ปีค่ะ สามารถปรับแผนความคุ้มครองได้ โดยที่บริษัทจะให้ความคุ้มครองต่อเนื่อง ไม่นับระยะรอคอยใหม่ ไม่ตรวจสุขภาพ แต่ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ ไม่เข้าเงื่อนไข
ต้องถูกพิจารณาสุขภาพใหม่ นับระยะรอคอยใหม่ แล้วก็ตรวจสุขภาพใหม่ด้วย โดยจะมีเงื่อนไขนะคะ ว่าทำวงเงินความรับผิดส่วนแรกไว้เท่าไหร่ในแผนเก่า และสามารถปรับไปเป็นแผนใหม่ได้เท่าไหร่บ้าง ตัวอย่างเช่นทำดีดักไว้ หนึ่งแสน สามารถปรับเป็นแบบใหม่ได้ที่ สามหมื่น บาท ดังนั้นถ้าให้ตัวแทนแนะนำนะคะ ให้เลือกดีดัก สองหมื่น หรือ สามหมื่น บาทนะคะ เพื่อให้วางแผนว่าตอนอายุ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีเนี่ย สามารถปรับจากแบบมีดีดักมาเป็นแบบจ่ายตั้งแต่บาทแรกได้ค่ะ
สุดท้ายเลยค่ะ เรามาดูตารางเบี้ยประกันสุขภาพ D Kids Plus กันนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าเบี้ยประกันนี้จะไม่รวมเบี้ยประกันชีวิตที่เป็นสัญญาหลักค่ะ ส่วนเบี้ยประกันชีวิตก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะเลือกแบบไหนนะคะ มีทั้งแบบออมทรัพย์ ตลอดชีพ หรือจะเป็นแบบชั่วระยะเวลาก็ได้ค่ะ ส่วนของเบี้ยประกันจะแบ่งเป็น สอง ช่วงอายุนะคะ ช่วง ศูนย์ถึงห้า ปี และ หกถึงสิบ ปีค่ะ ตัวอย่างนะคะ เด็กผู้ชายอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี แผน หนึ่ง ล้าน ดีดัก สองหมื่น เบี้ยประมาณ หกหมื่นแปดพัน ส่วนเด็กผู้หญิงก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท และเมื่ออายุ หก ขวบแล้ว เบี้ยประกันจะถูกลงมา ผู้ชายจะเหลือ สองหมื่นสองพัน ผู้หญิงจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ หากดูแล้วมีความสนใจในแบบประกันนี้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อตัวแทน ไลน์ ไอ ดี แอท เอ จุด เอ็ม ที แอล ค่ะ